เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
ของเด็ดมีมาให้ช็อปกันถึงหน้าจออีกแล้วนะคะ วันนี้มินนี่พามาอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ บอกเลยว่าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหที่นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายมาก แล้วก็ตอนนี้มินนี่อยู่ที่บ้านสวนมะนาวโห่ลุงศิรินะคะ อยู่กับพี่ทศด้วยพี่ทศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเราเป็นเรียกว่าเป็นแหล่งปลูกมะม่วงหาวมะนาวโหที่ว่าถ้าใครนึกถึงมะม่วงหาวมะนาวโหก็ต้องที่นี่เลยครับผมสวนมะนาวโห่ลุงศิริสมุทรสงครามตัวสวนมะม่วงหาวมะนาวโหที่เป็นแปลงปลูกนะครับเรามีเรียกว่าเป็นลูกสวนลูกไร่เนาะที่เราจะรับซื้อวัตถุดิบในช่วงฤดูกาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องทำในเงื่อนไขว่าต้องเป็นปลูกแบบปลอดสารไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือที่มินมาเนี่ยเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นที่ขายสินค้าด้วย
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สมุทรสงครามก็แวะมาได้ หรือถ้าเกิดว่าไม่มีโอกาสมานะคะ วันนี้ก็มาช็อปสินค้าดีๆได้ถึงหน้าจอเลย คราวนี้เรามาที่ผลิตภัณฑ์กันบ้างนะคะเริ่มจากตัวไหนดีของน่ากินเยอะมากพี่ทศค่ะ
ครับ ถ้ามาถึงนี้แบบชุ่มคอชุ่มคอก่อนเรามีน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับอันนี้
ค่ะ
สูตร 35% ตัวนี้มีน้ำตาลนิดหน่อยครับผมทานแบบสดชื่นตัวนี้จะเป็นสีธรรมชาติ
พี่ทศ
100% ครับผมคือจุด้แข็งของที่นี่เลยคือเราใช้มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็นผลสุกสีดำนะก็จะมีสารสีม่วงที่เป็น
โอ นี่นะ
antioxidant นะครับผมเป็นตามธรรมชาติของเขาเลย
สดชื่นมากคือ
ครับ
รสชาตินะคะก็จะเป็นเปรี้ยวหวานแล้วก็มีฝาดนิดๆ
ครับผม นิดนึงใช่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่จะต้องมีฝาดปลายๆนั่นเอง
เนาะแบบนี้ขวดละเท่าไหร่คะพี่ทศ
ขวดละ35 บาทครับผม
ขวดละ35 บาทนะคะที่บอกยังไม่รวมส่งนะคะอันนี้ก็คือส่งได้ทั่วประเทศเลย
ครับ ครับ ส่งได้ทั่วประเทศเลยครับผมพอไปถึงบ้านแล้วก็แช่เย็นครับหากใครที่แบบอยากทานแบบเข้มข้นแล้วก็ไม่ชอบน้ำตาลจะเป็นตัวนี้เป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เข้มข้นแบบ
ค่ะ
100% แล้วก็เก็บสีดำนะครับล้วนๆเลยแล้วก็มาคั้นแล้วก็ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อแล้วก็บรรจุขวดแบบนี้เลยครับ
คือกว่าจะได้น้ำเยอะๆอย่างเงี้ยมินว่าต้องใช้มะม่วงหาวมะนาว
2โลครึ่ง3 โลได้อยู่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เยอะนะคะเพราะว่าปกติมินเคยกินน่ะที่ติดต้นน่ะคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อน้ำน้อยๆนะ
ใช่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 ก็ตัวน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็นตัวเข้มข้นนะครับที่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยเราก็มีหลายไซส์นะครับมีขวดใหญ่ขวดเล็ก
ค่ะ อันนี้คือจะมีความเปรี้ยวนะคะอมหวานเล็กๆแล้วก็
ครับ
ฝาด
ถูกต้อง
เนาะแล้วก็มีความหอมของมะม่วงหาวมะนาวโหแบบเต็มที่เลย
ใช่ จะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ครับผม
แบบนี้ราคาอยู่เท่าไหร่คะพี่ทศ
อันนี้ขวดละ100 บาทครับผมขวดใหญ่ขวดละ450 บาทครับผมอันนี้แอบโชว์ว่าถ้าแบบสั่งซื้อเนอะแล้วมีเป็นเซตแบบนี้ครับชุดละ290 บาทเป็น3ขวดแบบนี้เลย สำหรับที่ร้านนะครับผมเราจะมีตัว มะม่วงหาวมะนาวโหอันนี้จะเป็น้
โอ
อบแห้งจะเอาตัวมะนาวโหเนี่ยไปแช่อิ่มแล้วก็มาอบแห้ง
นี่นะ เนื้อก็คือจะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหแบบผ่าครึ่งลูกเอาเม็ดออก
ถูกต้องครับ
ได้เนื้อแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
หนุบหนับมาก
หนุบหนับ
อารมณ์เหมือนกินบ๊วยประมาณนั้น
ครับผม
เปรี้ยวหวานเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ด้วยความที่เขาเอาไปอบแห้งอ่ะมันก็จะมีความแบบแห้งหนึบแบบเนี้ย
ครับผม ใช่ครับ
ใครชอบกินบ๊วยเปรี้ยวๆอันนี้ได้
ถูกใจ
มีซองเล็กกับซองใหญ่เอาซองเล็กก่อนค่ะ
ถูกต้องครับ ซองเล็กจะเป็น30กรัมครับอันนี้ห่อละ40บาทครับผมแล้วก็จะมีห่อใหญ่แบบนี้บรรจุ80กรัมห่อละ100บาทครับ
ค่ะถ้าเป็นซองใหญ่เนี่ยพี่รถทำเป็นซิปล็อกให้ด้วย
เป็นซิปล็อกด้วย
โอ้ดีเลยนะคะแล้วก็ข้างในเป็นซองแบ่งอีก
ใช่ครับผม ใช่เป็นซองแบ่งอีกครับ
เมื่อกี้นี้เป็นแช่อิ่มแล้วเอาไปอบแห้งแต่ว่าอันนี้เป็นแช่อิ่มปกติคุณผู้ชมดู
ใช่ ใช่ใช่ครับผม ครับ
อันนี้คือจะมีความเปรี้ยวแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ฉ่ำมากกัดเข้าไปนี่คือเนื้อน้ำความเปรี้ยวนี่คือออกมาเลยแล้วก็
ครับผม อืม
ติดฝาดเล็กๆเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับผม 100กรัมเนี่ยจะอยู่ที่ห่อละ80บาทครับผมแล้วก็มี200กรัมห่อใหญ่อยู่ที่ห่อละ150บาทครับ
เมื่อกี้ชิมเนื้อชิมน้ำไปแล้ว
อ่า
มะม่วงหาวมะนาวโหเอามาทำชาได้ด้วย
ใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
storytelling ของในสวนว่า
อืม
มะม่วงหาวมะนาวโหเอามาใช้ทำประโยชน์ได้ทั้งต้นเลยคือไม่ว่าจะเป็นผลของเขาใบของเขาหรือว่าดอก
รสชาติมันประมาณไหนอะไรยังไงคะ
ก็ถ้าเป็นชาใบเนี่ยคล้ายๆเหมือนพวกชาใบหม่อนถ้าเป็นชาดอกก็จะหอมคล้ายเหมือนดอกแก้วแล้วก็ถ้าเป็นชาผลเนี่ยจะออกแบบเป็นชาเปรี้ยวๆเหมือนชาผลไม้อันนี้ก็จะบรรจุเป็นซองชาแช่น้ำร้อนพร้อมดื่มได้เลยด้วยครับผม
ค่ะ 1กล่องมี20 ซองราคาเท่าไหร่คะพี่ทศ
20 ซองใช่ครับ 150บาทครับ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าต่อไปเลยครับผมเป็นตัวแยมครับผม
ค่ะ โอ้
ตัวแยมเนี่ยเราจะใช้ทั้งลูกสุกและลูกดิบมาผสมกันให้ได้ความเปรี้ยวที่โดดขึ้นแล้วก็ที่ไม่ใช้สุกล้วนเนี่ยนอกจากจะให้เปรี้ยวไม่มากเกินไปแล้วจะเอาสีขาวมาใส่ให้สีมันสว่างน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นด้วย
นี่มีเลือกเป็นอันนี้เลยใหญ่ๆ
ใช่ครับ
เนื้อโอ้โหแยมแบบ
เข้มข้น
เข้มข้นมาก
เนื้อผลไม้ล้วนๆ
ไม่แบบแทบจะไม่เปรี้ยวเลยอันนี้จะเป็นหวานอมเปรี้ยวแล้ว
ใช่ถูกต้อง
เนาะแล้วก็แทบจะไม่ฝาดเลยด้วยซ้ำ
ใช่ก็สำหรับแยมนะครับจะมี2ขนาดครับผมมีขนาดเล็ก110กรัมราคากระปุกละ60บาทนะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่ 240 กรัมราคากระปุกละ 100 บาทครับตัวนี้ครับเราระบุวันหมดอายุที่ 1 ปีนะครับกรณียังไม่เปิดนะแต่ถ้าเปิดแล้วต้องแช่เย็นสินค้าไม่มีสารกันบูดครับเราทานเป็นแบบของหวานมาทั้งหมดแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่สวนครับเรามีทำเป็นของคาวด้วยเป็นน้ำพริกมะม่วงหาวมะนาวโห่นั่นเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่มาให้ความเปรี้ยวของเขา
ใช่แล้วก็พริกหอมกระเทียมแล้วก็มาปั่นผัดกันกลายเป็นน้ำพริกนั่นเลยครับ
สิ่งที่ได้กลิ่นก่อนเลยคือความหอมของพริกเผา
อืม หอมใช่ใช่ใช่
มันหอมมากมันเป็นพริกเผาจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็เผ็ดขึ้นมามินชอบมากรสชาติแบบนี้คือไม่หวานเกินไป
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีเปรี้ยวเล็กๆด้วย
ใช่ใช่มันจะตัดกันพอดีเลย
คือมันสามรสกลมกล่อม
อืม
อร่อยมากแล้วก็ออกเผ็ดเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบกินเผ็ดนี่คือถูกใจราคายังไงบ้างคะพี่ทศ
ถูกใจครับผม ใช่ครับก็มีไซส์เล็กครับ110กรัมครับผม60 บาทแล้วก็ไซส์ใหญ่240กรัม100 บาทครับผม
ต้องบอกว่าสินค้าวันนี้ที่แบบมินชิมทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นคือยังมีอีกหลายอย่างเลย
ครับ ใช่เลยครับผม
แล้วก็ที่นี่ย้ำอีกทีว่าเป็นคาเฟ่ท่องเที่ยวด้วยถ้าเกิดว่ามาคุณผู้ชมก็จะได้ชิมแบบว่าเมนูจากมะม่วงหาวมะนาวโหนี่มีอีกหลากหลายมีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งอาหารมีทั้งของหวานอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องเลยครับผม
คาเฟ่เปิดทุกวันไหมคะ
เราเปิดบริการทุกวันครับผมหยุดเฉพาะวันพฤหัสเปิด9โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับ
ค่ะ มาเที่ยวได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากได้สินค้าชิ้นไหนนะคะสามารถเข้าไปดูใน
ครับ
Facebook ของรายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรนะคะเดี๋ยวมินจะขึ้นเอาไว้ให้ด้วยแล้วก็กลับมาพบกับรายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ 18 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 วันนี้มินนี่และพี่ทศลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทยลุ้นทองมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาท ตัดชิ้นส่วนฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทร ส่งมาที่ตู้ปณ134 ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ 10160 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้
Amarin Tiwi.